สุขโขทยัยน้ำจากแม่มอกไหลาบาท,ท่วมถนนสายบายพาสสุสขโขทัยตากสูงกว่า45เซนติเมตรจนต้องปิดการจราจรเกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานทำให้อ่างแม่ท่าแพรอําเภอศรสีสัชนาลัยจังหวัดสุขโขทยัยและอ่างแม่มอกอําเภอเถินจังหวัดลำปางมีปริมาณน้ำมากขึ้นล้นสปริงเวย์ประกอบกับมีปริมาณฝนสะสมไหลาจากอําเภอทุ่งสเสียมไหลผ่านพื้นที่อําเภอศรีสํารงเข้าสู่ทะเลหลวงทําให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ไหลบ่าข้ามถนนบายพาสสุโขทัยตากบริเวณทางหลวงหมายเลข125ตอนแจกันบ้านสวนมีระดับน้ําท่วมผิวถนนที่45เซนติเมตรระยะทางกว่า3กิโลเมตรทาให้เจ้าหน้าที่ต้องประกาศปิดการจราจรเนื่องจากมวลน้ํามีปริมาณมากและไหลลงสู่ทุ่งทะเลหลวงทําให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตําบลทับพึง่งอําเภอสีสํารงกว่า50หลังคาเรือนชาวบ้านต้องอาศัยเรือเข้าออกซึ่งมวลน้ําดังกล่าวจะไหลลงสู่ ท่วงทะเลหลวงและไหลลงพื้นที่ตําบลบ้านกล้วยอําเภอเมืองจังหวัดสุขโขทยัยทําให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศเตือนชาวบ้านที่อยู่ในทางน้ําผ่านให้เร่งขนของหนีน้ําผู้ป่วยสิ่งของสําคัญไปไว้ในที่ปลอดภยัยขณะที่ทางโรงพยาบาลสุขโขทยัยที่ตั้งอยู่ใกล้ลําน้ําแม่ลําพันขณะนี้มีน้ําจากคลองแม่ลําพันไหลเข้าท่วมด้านหน้าโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เร่งวางกระสอบทรายกันไม่ให้น้ําเข้าในบริเวณโรงพยาบาลอยู่ในขณะนี้